สวัสดีค่ะท่านผู้ชมมาชมรุ้งกินน้ำค่ะ หลังจากฝนตกหยุดค่ะ แต่ก็ยังไม่หยุดเท่าไหร่ ชมบรรยากาศรุ้งกินน้ำค่ะ สวยงามมากมายค่ะ รุ้งกินน้ำค่ะ ชมรุ้งกินน้ำไปพร้อมๆกันค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่ให้กำลังใจทางช่องเรานะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆค่ะ รุ้งกินน้ำค่ะ ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ